นะครับทุกหมู่บ้านนะครับในอำเภอหนองบัวแดงของพวกเราครับ
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายของ บ้านหนองหอยนะคะก็เป็นกลุ่มแม่บ้านจากศูนย์ศิลปาชีพทุ่งกระมังบ้านหนองหอยนะคะ ที่มาที่ไปก็คือเศรษฐกิจพอเพียงโดย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระดำริให้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาอาชีพของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ กิจกรรมนี้ออกมา
ขบวนสาวไหมนะครับขบวนมัดหมี่นะครับนี่ก็จากหมู่ 4 และหมู่ 10 นะครับบ้านหนองหอยนะครับ
ค่ะนี่ต่อไปนี่เป็นผ้าไหมจากศูนย์ศิลปาชีพทุ่งกระมังบ้านหนองหอยนะคะเป็นตะการตาผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งที่นำมานี้เป็น บางส่วนเท่านั้นนะคะที่โกดังนี่มี
ประลำหน้า ข้างเวทีด้วยนะคะเพื่อที่จะรอรับรางวัลในการประกวดต้นกระทูบใหญ่นะคะหลังจากมีการประกาศผลต้นกระทูบใหญ่แล้วก็จะเป็นการประกาศผลขบวนแห่ในวันนี้นะคะจะมีการมอบรางวัลบนเวทีแห่งนี้โดยท่านนายอำเภอท่านจะให้
กุดชุมแสงนะครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับระหว่างนะครับชุมชนบ้านกุดชุมแสงทั้ง5หมู่นะครับกุดนาหนองคลองโนนนะครับก็ นะครับรวมแล้วคือกุดชุมแสงหนึ่งเดียวนะครับ
มีตั้งแต่คุณแม่ถึงคุณลูกคุณหลานนะคะคุณลูกจะอยู่ด้านหน้านะคะ นำหน้ามานี้น่าจะเป็นผู้ฝึกซ้อมไหมคะท่านปลัดคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตัวแทนของโรงเรียน บ้านกุดชุมแสง นะคะเป็นผู้ฝึกสอนตามมาด้วยนะคะทีมของแม่บ้านกุดชุมแสงนาชุมแสง5หมู่บ้านนะคะนี่แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงของท่านนะคะ และความร่วมมือของผู้ใหญ่บ้านทั้ง5หมู่บ้านด้วยนะคะมีส่วนสนับสนุน
นี้ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับนี้นะครับไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับพ่อกำนันบอกว่าไม่ได้ฝึกซ้อมจับจูบด้วยอย่างนั้นนะครับ
นี่ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมยังขนาดนี้นะคะ
ครับผม
โอ้โห มีคู่แข่งแล้วนะคะลำเซิงเนี่ย
ค่ะก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีก็ด้วยการกำกับดูแลของท่านนายกสุรัตน์ทองพลาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมแสงนะคะที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนทุกกลุ่มทุกภาคส่วนให้มีโอกาสมามีส่วนร่วมในตรงนี้ค่ะ
ถึงแม้จะมีแดดออกแต่ก็
แถมให้เจ้าผลงานให้กระแล้วกัน ผมกินมาเป็นครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เอาผู้ใดอยู่
ที่ถูกจับตามองมากเลยนะคะ ว่าญาติเศรษฐกิจพอเพียง นี้เป็นของที่ทำจากฝีมือของท่าน หลายๆท่านนะคะที่ช่วยกัน รังสรรค์ปั้นแต่งมาขบวนที่4นะคะขบวนบุพชาตินะคะนำโดยท่านผอ.ณรงค์นาคพันธ์ และร่วมกับชุมชน ในตำบลนางแบกนะคะร่วมกันตกแต่ง ขบวนบุพชาติขบวนนี้นะคะสวยงามทีเดียวนะคะสำหรับนางงามบุพชาตินะคะ คุณนางสาว ฟันใหม่สิงสมนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้ขบวนบุพชาตินะคะสำหรับนางงามของเรานะคะ
รู้สึกว่านะครับขบวนนี้นะครับโอ้โหคณะครูและก็ชาวบ้านนะครับคงได้นอนประมาณ3 คืนนะครับก็คือร่วมกันจัดแต่งรถนะครับบุพชาตินะครับสวยงามมาก
กลับบ้านที่เห็นนะคะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเพียงพอเราไม่ง้อสิ่งเสพติดถ้าอยู่อย่างพอเพียงชีวิตก็เปลี่ยน ยังค่าอยู่ไม่พอเพียงชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปได้ ความพอเพียงความแสดงออก สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน สำหรับขบวนที่ เดินทางมานะคะก็คือขบวน ฟ้อนนารีศรีนางแดดนะคะเป็นขบวนพระราชทาน นำทีมโดยสาวนารีชั้นเรียนจากโรงเรียนนางแดดและคุณครูวิทยาและท่านอำเภอ ท่าน และท่านรองธีรวัฒน์สุขแก้วนะคะท่านนำขบวนเข้ามาร่วมงานก็คือ ปี2560 สวยงามทีเดียวนะคะ
ครับที่สังเกตนะครับ นางรำนะครับมาฟ้อนรำนะครับไม่ใช่คนหนึ่งทีครับแห่ ท่านมาเป็นพิเศษครับ ดีไม่พอครับ
นี้เป็นเวลา
ท่านก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องหนองบัวแดงทั้ง 9 ขบวนนะคะนำชมจนถึงขบวนสุดท้ายนะคะก็คือขบวนที่ 9 จากตำบลนางแดดนะคะ
เป็นเลขที่สวยงามมากนะคะขบวนที่ 9
ค่ะขบวนที่ 9 นะคะ
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ <laughs> วันอาทิตย์นี่สมกับเป็นวันนะคะท่านพระอาทิตย์สาดแสงแรงกล้านะคะถ้าเป็นวันจันทร์วันพรุ่งนี้คงจะดีนะคะ แสงนวล
แม้แดดจะร้อนนะครับแต่ น้องๆหนูๆนักเรียนของเรานะครับที่รำนั้นก็รำเต็มที่นะครับตั้งแต่เช้านะครับโอ้โหกว่าจะมาถึงขบวนที่9ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังรำสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ แม่ต้องขอแสดงความชื่นชมมากเลยนะครับ
ค่ะขอผลรางวัลการประกวดต้นกระทูบใหญ่เดี๋ยวนี้เลยนะคะที่เวทีแล้วก็ขอให้เตรียมรางวัลมาเพื่อที่จะมอบด้วยนะคะเสร็จสิ้นขบวนนี้แล้วท่านนายอำเภอหนองบัวแดงท่านจะได้มอบรางวัลต้นกระทูบใหญ่นะคะตามด้วยผลรางวัลการประกวดขบวนแห่นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอประสานเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าขอให้นำส่งที่เวทีด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ ของอบตนางแดดขบวนที่ 9 นะคะก็ ก็ถึงแหละนางรำขบวนสุดท้ายเลยนะคะ ต่อไปเรียนเชิญพิธีกรกลางค่ะ
เสร็จสิ้นจากตำบลนางแดดนะคะเป็นขบวนที่ 9 ขบวนสุดท้ายนะคะค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะเป็นการมอบรางวัลการประกวดต้นกระทูบใหญ่นะคะเพราะฉะนั้น
แดดต้องตาแล้วนางรำก็ได้ แดดต้องไหม้
<laughs>